เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ Altis ปี 2002 ครับสวยใสเนียนกริบตามนี้เลย เครื่องดีเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปด้วยครับ 1.8G รถขับดีครับช่วงล่างนิ่มนวลไม่เคยแก๊สนะครับเป็นรถบ้านครับไม่เคยติดแก๊ส รถสวยบอดี้เดิมบางภายในสภาพใหม่ น้ำมันล้วนๆพร้อมใช้งานได้เลยครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 66 นะครับ รถสภาพดีสวยงามๆรีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆคันก่อนครับ สีสันเงาวิงวับตามนี้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เครื่องเกียร์ดีสีสวยนะครับ ภายในเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับมีเฉพาะในตัวท็อป แผง control แผงสวิตช์ตัดลายไม้อันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมครับตรงเบาะคนขับมีรอยยับมีลายงาบ้าง ตามนี้นะครับห้องโดยสารสะอาด เป็นเบาะหนังครับ ตัดแผงลายไม้ด้วยสไตล์ VIP ห้องเครื่องเดิมๆบอดี้เดิมๆไม่เคยแก๊สไม่เคยชนหนักระบบเบรก ABS สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ